สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางสามตัวบนนะคะสามตัวบนสำหรับแนวทางของเอ็ดเอ่อเอกการ์ตูนเนาะจ้ะมีอยู่ที่สี่ชุดนะคะหกเก้าศูนย์ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสองและหกเก้าสามเนาะค่ะ มักกะพิจารณาจวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเด้อนะคะแอดบักฮัมหน่อยบอกว่าตามล่างมื้อนี้เด่นสามเน้นสามสองเนาะจ้าส่วนชุดวินอยู่ที่ศูนย์สองสามแปดนะคะพี่น้องเนาะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละพีพงษ์วสันเน้นห้าหนึ่ง ห้าสอง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสองเนาะเน้นหานะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขันน้ำมนต์พระอาจารย์อยู่บ้านนะคะพี่น้องคะตามเล่ามื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเก้าก็ได้หกก็ได้เนาะพี่น้องแล้วก็หนึ่งสองสามเนาะค่ะลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปฏิทินแอดยันว่าซั่นเลขปฏิทินเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอ่าเน้นหกเจ็ดกับหกห้านะคะเน้นหกเจ็ดกับหกห้าเนาะเอามากับพิจารณาได้เด้อพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะค่ะมื้อนี้ตามเล่าแอดปูบอกว่าเด่นสอง ศูนย์สองแปดเน้นสองแปดฟาดสองลงไปว่าสั้นพี่น้องค่ะแอดปูว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั้นพี่น้องตามเล่ามื้อนี้งวดที่แล้วเขาสองสองน้องวันนี้สองสามเพิ่นอาจจะเน้นสองสามนะคะส่วนสองสี่ สองห้า สองหกเป็นตัวรองนะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้ออาจารย์เอกสิทธิ์ว่าสั้นพี่น้องคะตำลาวมื้อนี้มื้อยายไผบ่ได้อ่านให้เด้อเข้าดีเด้อพี่น้องเข้าดีนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะผู้ใดไอ้นี่เด้อพี่น้องจ้าอ่าช่องนี้ยังยายไผยายท่านนี่บอกเนาะพี่น้องเนาะระวังมิจฉาชีพเด้อพี่น้องเด้อนะคะเอาเอารูปโปรไฟล์ยายไพ่เพจยายไพ่เนาะแล้วก็เอาชื่อยายไพ่สีชาแนลพร้อมเนาะพี่น้องเนาะไปหลอกลวงเอาเงินผู้อื่นเด้อพี่น้องยายไพ่ขอเตือนไว้นะคะพี่น้องคะเนาะเพราะว่าทางเพจก็เจ้าส่งมาหลายนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าว่าสัญญาไพอ่านตั้งแต่สามตัวให้สองตัวแคปหน้าจอเอาเลยนะคะพี่น้องสามตัวมีห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าสาม แล้วก็สามเจ็ดห้านะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางในนมเนาะมื้อนี้เด่นสี่เน้นสี่เก้ากับสี่เจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์กรกระสินบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นหกว่าสั่นหกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด และหกเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะ แอดไนบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสองสาม สี่สาม และหกสามมักกระจวดเน้นนะคะ เน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอ่าเก่าเงินเก่าทองเนาะ เก่าเงินเก่าทองเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้ากับสี่ฟาดสี่เด้อว่าซั่นเน้นๆคือสี่สองสองสี่ส่วนสี่สามสามสี่เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางรวยล้นเอ้ยรวยล้น เอ่อข้อคนคนสูตรเนาะพี่น้องเนาะคอคนคนสูตรแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยเด้อ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่มือนี้เด่นเจ็ดตัวเดียวได้พี่น้อง ที่จริงน่าจะเด่นเจ็ดกับแปดล่ะเจ็ดกับแปดแต่ว่ายายไพ่เห็นเน้นเจ็ดตัวเดียวเพราะว่าเจ็ดมันมา มีก็มีสิทธิ์เบิ้ลได้อีกคือเก่าเนาะงวดที่แล้วยายไพ่ก็ว่ามีสิทธิ์เบิ้ลกับเบิ้ลอีหลีเนาะงวดนี้ยายไพ่ก็ว่ามีสิทธิ์เบิ้ลเพราะว่าเจ็ดมาสองตัวสองมาสองตัวนะคะยายไพ่เน้นอ่าให้มากมักเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่ามักเบิ้ลคือเก่าล่ะเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดว่าสั่นชุดเน้นยายไพ่เนาะชุดวินอยู่ที่เจ็ดสองแปดหนึ่งนะคะพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดกระจวดจาดได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนมเหนือนะคะ แอดนมเหนือ แล้วบอกว่าตำล่ามื้อนี้เด่นหากับหกเน้นหาศูนย์กับหกสี่เนาะพี่น้องไผมากระแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดฟินิกแอดฟินิกบอกว่าตำล่ามื้อนี้เด่นหกกับเก้าเนาะถ้าหกมาพี่น้องเพิ่นบอกว่าหกเอ่อหกหนึ่งหกสองหกห้าถ้าเก้ามาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งและเก้าห้าเก้าหนึ่งก็ยังสิเต็มคือเก่าเนาะตามลาวเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นหนึ่งกับหกเนาะจ้ะ สี่หกหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนาะจ้ะ หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งสี่เนาะค่ะสี่หกหนึ่งเก้าเนาะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อมีอยู่สามชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีสามตัวสองตัวและ อ่ากับสองตัวบนล่างเนาะพิจารณาได้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นสูตรใหม่เด้อว่าสั่นมีสามหาสี่หาและห้าห้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้มาเบิ่งค่ะอีกสูตรเก้าว่าสั่นเพิ่นบอกว่าหาหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้าเจ็ด ห้าแปดหนึ่งห้าเพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนะคะเน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดยายท่านนี้มียายไพ่ผู้ใดเด่นเจ็ดกับยายไพ่เลยเด้อพี่น้องยายไพ่คือกาวท่านเอามาตามต่อจ้างวันนี้เพิ่นบอกว่าแอดการ์ตูนคือกันนะคะแต่ว่าเป็นสองโตมาได้บนล่างเนาะแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหกและเก้าเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะไอตูนบอกว่าตามลาวมื้อนี้ดับบนหาดับล่างเก่าไผมักแนวทางแนวดับไอตูนเนาะ แคปหน้าจอได้เลยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณว่าสั้นหนุ่มสุพรรณบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะจ๊ะมีศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ว่าสั้นสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้กาแฟเด้อว่าสั้นงวดที่แล้วเน้น ศูนย์หกเนาะจ้ะงวดนี้สองหนึ่ง เอ่อ หนึ่งสองกันหนึ่งสามกับสองสามว่าสั้นตำลาวมื้อนี้เอาพิจารณาได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบางย่อมแดงบอกว่าตำลาวมื้อนี้สี่หก สองสี่ สี่สี่และสองอ่าสองหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดจ็อกเกอร์หรือว่าแอดบักแตงโมนี่ล่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าหกสองโตโตดเนาะรูดว่าซั่นวันนี้มีสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้าเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาเนาะแอดบีวันนาบอกว่าตำลาวมื้อนี้ เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องคะเด่นสาม สาม สี่ตัวเดียวแขนแขนแปด สาม สี่ หนึ่ง แปด สาม สี่สำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เอ่อ คนสุราษฎร์เนาะงวดที่แล้วการรูดเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่ามีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอ่ะคนสุราษฎร์คือกันนะคะพี่น้องคะคนสุราษฎร์คือกันเนาะ เพิ่นมีศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ดและหกเจ็ดลงให้อีกครั้งทิ้งสูตรเก่าแอดกอยใจแอดแอดจอยใจดีนะคะแอดจอยเพิ่นค้นถามหาหลายยายไพ่ก็เลยเอาลงมาให้เนาะยายไพ่ขอแนวทางของแอดจอยเนี่ยนะว่าซั่น เพิ่นบอกว่าเด่นเก้ามื้อนี้นะคะแคปหน้าจอเลยเด้อยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะแนวทางหลายตัวเลขหลายยายไพ่ก็บ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอแล้วเอาไปดูได้เลยสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดจอยใจดีนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะเพิ่นมีตามลาวไปได้บนล่างสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สี่แปดและสี่เก้าตามลาววันนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าเพิ่นบอกว่าตามลาวมื้อนี้ถ้าบ่มาดินอ่าหนึ่งหกว่าซั่นมาจวดโลดเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเอ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นพี่น้องคะเน้นสองหก สองเจ็ด สองแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกหก หกเจ็ดและหกแปด เด่นหกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชวโรดว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดชวโรดบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเจ็ดกับแปดเอามีผู้เด่นเจ็ดนำข่อยแล้วเด้พี่น้องบาดเนี่ยอ่าเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้าและแปดศูนย์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อของตะวันทอแสงนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นห้ากับสองเด่นห้าและสองชอบกระจวดเนาะพี่น้องเนาะตะวันทอแสงเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้บ่าวไทยย่อว่าสั่นเด่นเจ็ดรองเก้าเอามีผู้มักนำเหรอเด้พี่น้องเจ็ดมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเลยเจ็ดหนึ่งเพิ่นเด่นเพิ่นเน้นยายไพ่เน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ดเก้าแต่ยายไพ่บ่มีเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเอ้าว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขเพื่อนบ้านงวดที่แล้วเข้าสองศูนย์หกเด้อว่าสั่นงวดนี้สองหก สองเจ็ด สามหกและสามเจ็ดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดตะว่าสั่นแอดตาเราบอกว่าตามลาวมื้อนี้ข้างเทิงสามสองเนาะค่ะ อ่าอีหยังนี่เพิ่นบอกว่า สาม ห้าสามสองแปด สามเก้าเนาะจ้าเน้นสามสองกับสามเก้าว่าสั่นเก้าแปดสามเก้าพะนะพี่น้องเอาเพิ่นบอกหกตัวเอาไปเลยเอาพี่น้องกาแคปหน้าจอข้างล่างเก้าห้ากับเก้าแปดเพิ่นน่าจะเน้นเก้าแปดนะคะสำหรับแนวทางของแอดตะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า แอดจอยคือกันแต่ว่าเป็นแนวทางสองโตนะคะบนล่างมือหันในทางมีสามโตเนาะอันนี้สองโตเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ มักกระจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเลขเนาะมื้อนี้ตีเลขบอกว่าเด่นเก้ากับสี่เนาะพี่น้องเนาะเด่นเก้าและสี่เพิ่นบอกว่าเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ สี่เก้า สี่หนึ่งและสี่สี่ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าเน้นล่างเด้อว่าสั่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดงบหน่อยก็จวดไปนะคะตำลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะมื้อนี้เด่นสี่ว่าสั่นเน้นสี่แปดเนาะค่ะอ่ะตัวอื่นแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้อายไพ่ลงไหแล้วเนาะ อันนี้แอดต่อมเพิ่นบอกว่าตามล่างงวดที่แล้วเด่นศูนย์งวดนี้เด่นสามนะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้อีกคือกัน ชอบมาหลักสิบว่าสั่นสามกับเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แม่นบทนะคะเด่นที่สุดคือเก้าว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสองเก้า สามเก้า สี่เก้าและห้าเก้า สามโตแคปหน้าจอได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะสูตรนี้เพิ่นบอกว่าสี่ สาม ห้า สี่ สามกับสาม สี่แขนแขนมักกระจวดว่าสั่นเนาะสูตรนี้เอาชุดเต็มของเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่า แปด สี่กับหก หนึ่งข้างบนหก หนึ่งข้างล่างแปด สี่ผู้ใดงบหน่อยให้จวดหก หนึ่งว่าสั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชเนาะค่ะ เน้นเจ็ดสี่กับเก้าสี่นะคะ พี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะลุงนิ่นบอกว่าตามเล่ามื้อนี้เด่นสามกับหกว่าสั่นพี่น้อง เด่นสามกับหก สามตัวอยู่ที่หกศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม แปดห้าหกเนาะจ้ะสองตัวศูนย์สาม สองหก สามหก สี่หก ห้าหก และห้าแปดนะคะสถ้าเป็นเบิ้ลกับสามสามกับห้าห้าว่าสั่นลุงนินแล้วว่า มาเบิ้งแอดไต้ฟ้าค่ะพี่น้องคะแอดไต้ฟ้าบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเจ็ดว่าสั่นพี่น้องคะเอามีแอดไต้ฟ้าเด่นเจ็ดคือกันกับยายไพอยู่เด้พี่น้องเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก และเจ็ดแปดว่าสั่นต่อไปเลยค่ะแอดกอยใจเนาะค่ะตำลาวมีแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เพื่อนบอกว่า เอ่อ เด่นบ่หนึ่งสาม หนึ่งสามเจ็ดหกเก้าสี่บานันปานในล่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลุงนินบอกว่าเอารัฐบาลไทยเด้พี่น้องนี่ มาเบิ่งค่ะ อันนี้มีแต่รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแอดหนูน้ำยายไพ่หายไปใส่เนาะพี่น้อง อันนี้ยายไพ่อ่านให้แล้วเนาะสิพาไปหาแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางนักรบอิสระเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่กับสี่แปดนะคะ อันนี้อยากเห็นคนถือเลขว่าสั้นตามเล่าเด่นสามกับสี่เนาะค่ะ อ่าเพิ่นบอกว่าชุดวินเน้นสองกับเก้าเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดสองกับสี่โอ้สองกับเก้าอยู่หลักร้อยนะคะ อ่า แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเพิ่นบอกว่าดับดับเลขดับลาวอยู่ที่ห้างวดที่แล้วเก้างวดนี้ห้านะคะ เอาอันนี้เป็นแนวทางพี่ควายคนโก้นะคะ ตามลาวมื้อนี้สี่หกเจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นตัวเดียวคือหกศูนย์หกว่าซั่นพี่น้องศูนย์หกสิมาอีกอยู่ติพี่น้องหกศูนย์เนาะค่ะเนาะอ่ะมาปิดท้ายยายไพ่ผ้าหาจนพอเนาะพี่น้องเนาะ มาตะกอนหมู่เพิ่นเด้อตาตำทตำเล่าลงแล้วเพิ่นลงให้เลยนะคะงวดที่แล้วเข้าสองเนาะงวดนี้หนึ่งสองห้า เด่นลางแอดหนูน้ำทิพย์เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุผู้สุคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า